ตอนนี้อยู่ที่ ชุมชนวัดดุสิตนะครับ กำลังเดินเข้าไปที่ข้าง อู่เรือราชพิธีนะบริเวณ กองเรือเล็ก นะฮะได้รับแจ้งว่าบ้านแถวนั้นซึ่งอยู่นอกแนวกั้นน้ำนะนอกแนวกั้นน้ำนี่น้ำท่วม ท่วมสะพานทางเข้าบ้านด้วยท่วมบ้านด้วยนะนะเบื้องต้นทั้งสำนักงานเขตเนี่ย นะวันที่หนึ่งจะมาดำเนินการทำสะพานเข้าบ้านให้ นะครับแล้วตอนนี้ก็มาดูแล้วก็ได้นำอาหารมามอบให้ชาวบ้านด้วยนะฮะ ก็ถือเป็นการมาเยี่ยมเยียนกันด้วยนะครับมาเยี่ยมเยียนกัน ไม่ยังไม่ท่วมยังไม่ท่วมนะ เป็นเป็นไม่ท่วมนะโอเคอ่ะ เอาเบอร์โทรนี่ถ้าถ้าท่วมบอกเลยนะ <laughs> อย่ายกแค่ยกอะไรอันนี้เตรียมขึ้นหน่อยแต่ผมว่าอาจจะอาจจะอาจจะขึ้นอาจจะถึงก็ได้เพราะน้ำกำลังมาแล้ว นะอะไรที่เป็นไฟฟ้ายกขึ้นก่อนนะระวังนะ สะพานท่วม สะพานนี้ท่วมใช่ไหมเออเดี๋ยว เออเดี๋ยวตีสะพานเขาหน่อยเข้าไปได้เดินเข้าบ้านไม่ท่วมไม่ได้ เดี๋ยวมา ท่วมไหมยังไม่ท่วมนะ ไอ้นี่มันนานไอ้นี่ยกนานแล้วแต่ตรงนี้ท่วมใช่ไหม เดี๋ยวมาตีสะพานนี้ให้เอาป่ะ ตรงนี้ตรงนี้น้ำท่วม ตรงนี้น้ำท่วมมาต่ำนะ เดี๋ยววันที่หนึ่งนี่เจ้าที่เขตจะมาตีสะพานยกให้เท่าสูงนี้เพื่อให้เดินเข้าบ้านได้ไม่งั้นเดินเข้าบ้านไม่ ตีตีสะพานข้ามตีไม้สูงหน่อยไหมข้าวกล่องข้าวกล่องไปทานก่อนข้าวกล่องพี่ไงบอกไม่มี เอาพี่ข้าวกล่องไปทานก่อนเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไม่ต้องอะไรเพิ่มเติมไหมไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ต้องยกอะไรไหม ต้องการแค่อะไรไหม แค่แค่สักอันนะแค่สักอันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตีแค่ให้อันหนึ่งนะ